สวัสดีครับ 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 สวัสดีฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะช่วงเช้าครับผม ช่วงเช้ากับ Jack Automax นะครับ งานสายหลบจานะครับ สายหลบจานะครับวันนี้งานแก้สเต็ปกันหน่อย จากล้อล้นมาทางมานะครับ9 ครึ่ง 10 ครึ่ง วันนี้จัดแบบ นะตัวรีบๆตัวเล็กๆนะครับ เข้าขนส่งเข้าด่านได้นะฮะตัวสภาพได้นะครับผม นะวันนี้คุณลูกค้าจากสำโรงนะครับ มาจัดชุด TE 37 งานสติกเกอร์นะฮะ8 นิ้วครึ่งทั้ง 4 ล้อนะฮะออฟเซ็ตล้อ 30 นะครับ ล้อกว้าง 8 นิ้วครึ่งนะครับ แล้ว วันนี้ เอาแบบสุดๆไปเลย เอาแบบ ไม่ล้นเต็มที่ไปเลยนะครับ เพราะต้องเข้า ขนส่งด้วยนะครับนะคุณพี่บอกว่าจะไปเปลี่ยนทะเบียนนะครับ ก็จัดเป็นยาง 245 นะครับ 245/45 นะครับ R18 วันนี้เสร็จเรียบร้อยฮะ เสร็จเรียบร้อยอ่ะดูซิมันเป็นยังไง มันขนาดไหนกันเชียวนี่ฮะ ที่สุดของแจ้เลยครับนะสุดจีเลยพี่จ๋า นะครับ ถ้าแบบนี้ยังล้นอยู่อีกผมไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วครับ นี่ครับ แบบนี้เลย เต็มเหนียวไปเลยพี่นะครับ เข้าด่านได้ตรวจตลอได้แน่นอน นะครับ เนี่ยเบอร์สเต็ปนี้เป็น 245/45 นะครับ 245/45 R18 นะฮะ ก็จัดให้กับ ดีแม็กเก่านะครับ ถ้าเป็นตัว All New เนี่ย255/50 เนี่ยเอาอยู่ นะครับ เอาอยู่ แต่ถ้าเป็น D-Max เก่าเนี่ย body เขาจะ แคบกว่านิดนึงนะครับ ความกว้างของ body มันจะ ไม่เท่ากับตัว All New นะครับ ถ้าตัว D-Max เก่าเนี่ยก็ต้องจัดต้องจบด้วย 245 นะฮะยาง 245/45 แบบนี้ครับ นี่ฮะใสๆเลยนะ เดินผ่านนี่ไม่มีสะดุดเลยนะครับ จะไปตลอตรงไหนจะผ่านด่านที่ไหนนะครับ แบบนี้เลย สวยๆนะครับ เสร็จที่เรียบร้อยนะฮะเสร็จที่เรียบร้อย นะครับ TE 37งานสติกเกอร์นะครับ8 นิ้วครึ่งเนี่ยใส่แล้วแก้มยางจะตรงๆเรียบๆแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดู เนี่ยประมาณเนี้ย นะครับ อ่ะ ล้อที่สร้างวีรกรรมล้นนะครับล้อล้น นี่ฮะพี่เจ้าที่ขนส่งเขาไม่ให้นะครับ มันล้นออกมาเกือบ นิ้วครึ่ง2 นิ้วเลยอ่ะนะครับ คุณพี่เลยบอกว่าแก้สเต็ปให้หน่อยนะครับ จะไปเปลี่ยนทะเบียน นะครับ ดูประมาณนี้ครับ พี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับสนใจมาได้เลยมาได้เลย นะฮะเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับนี่เสร็จเรียบร้อย นะครับงานสายหลบจ่านะครับกับ TE 37รัดด้วยยาง 245/45 R18 นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใส่วีโก้5รู5รู5รูกับล้อ8นิ้วครึ่งของวีโก้นะฮะ ล้อ8นิ้วครึ่ง5รู114ของวีโก้กับยางเบอร์นี้ก็จบข่าวเช่นเดียวกัน นะครับจบข่าวเช่นเดียวกัน นะฮะพี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับ เรียนเชิญเลยมาที่ร้านได้เลยนะเดี๋ยวดันให้หล่อๆเลยครับ อันนี้8นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อนะครับออฟเซ็ต30ทั้ง4ล้อ ยางเท่ากันทั้ง4ล้อเลย245/45นะครับเท่ากัน นะ พี่ๆนะท่านไหนนะครับที่ ลำบากเหลือเกินการเดินทางฮะไปต่างจังหวัด นะครับก็มาคุยกันนะฮะเผื่อว่าอยาก turn อยากเปลี่ยนอยากแก้ step ใหม่ที่ล้อมันล้นนะครับก็เดี๋ยวผมดูแลจัดการให้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยฮะ ให้ดูภาพรวมอีกทีหนึ่งความหล่อความจับ นะฮะ นะครับ นี่ ฝาเป็นแนวไทย1ลำครับ D-Max เก่านะครับผมก็ใช้ D-Max เก่าเหมือนกันนะครับ แต่งแล้วมันจะหล่อประมาณนี้นะครับผม นะเสร็จเรียบร้อยครับ กับยาง 245/45 R18 นะครับผมฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลย นะครับ ร้านเราเปิดออนไลน์ทุกวันนะครับเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับพี่ๆนะท่านไหนนะครับสนใจอยากจะมาเปลี่ยนยางช่วงหัวค่ำนะหลังเลิกงานมาได้นะครับเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับ นอนดึกก็ไม่ว่านะฮะข้างบ้านไม่ว่านะครับ20ไม่มีครับผม20ไม่ได้ทำครับทำแต่18อย่างเดียวครับพี่อนุรักษ์ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะยังไงฝากแชร์ฝากไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ